สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับเซลเอ็มอีกแล้วนะครับ วันนี้มีรุ่นตัว Cab โฟร์ นะครับ Cab โฟร์ เอส ดี เอ มาให้ชมกันนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวต้องบอกโปรก่อนนะครับ ตัวนี้ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ได้ชุดแต่ง S Sporty ตัวนี้ไปเลยนะครับผม อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวเราดูรายละเอียดรอบคันกันสักนิดนึงนะครับ อ่า นี่เลยฮะ อันนี้คือทำโปรนี่ ห้าหมื่นห้าพัน นี่พร้อมแม็กพร้อมชุดแต่งเลยนะครับ ล้อแม็กผมมีให้เลือกนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์นะครับ เบอร์หรือเบอร์โทรศัพท์นะครับ แอดไลน์ใต้คลิปนี้นะครับผมนี่นะครับ เป็นสติกเกอร์ของ S Sport City นะครับ คอนเซปต์นะครับ แล้วก็มีเว็บไซต์ด้วยนะครับ เป็นชุดแต่งที่รับประกันอย่างแน่นอนนะครับ ตัวนี้มีรับประกันให้นะครับ อ่า นี่ครับผม ชุดสเกิร์ตนะครับ ด้านล่าง สเกิร์ตข้างนะครับ เสริมข้างหน้าข้างหลังนะครับ ตัวกระบะนะครับผม ล้อหลังนะครับ อ่า ลืมบอกไปนะครับ ฝาดุมหรือน็อตนะครับ น็อตสีเนี่ยเลือกสีได้นะครับ อืม นี่เลย ด้านท้ายครับผม ไฟท้ายนะครับ อ่า ตัวนี้จะเป็นไฟท้ายแบบไฟท้ายแบบเป็นไฟธรรมดาเนาะ เป็นหลอด เป็นหลอดไฟธรรมดานะครับ แต่ก็ยังมีมิติให้อยู่นะครับ อ่า ดูด้านหลังนะครับ ด้านท้ายนะครับ ช่วงสเกิร์ตท้ายนะครับ สเกิร์ตท้ายมาแทนกันชนนะครับ อ่า ตัวนี้มีกล้องหลังมาให้แล้วนะครับ สำหรับตัว เอส ดี เอ นะครับ กล้องถอยหลังนะครับ ขับขี่ไม่ต้องกลัวอีกต่อไปนะครับ เรื่องถอยหลังนะครับ ใครขับไม่เก่งมีกล้องช่วยให้นะครับ สติกเกอร์ S Sporty นะครับ เป็นซีดีไซน์นะครับผม อ่า นี่เลยฮะ อ่า ตัวที่ อ่า ตัวจับเปิดประตูนะครับ มือจับเปิดประตูจะเป็นตัว อาจจะเป็นสีดำนะครับ เป็นพลาสติกสีดำนะครับ วัสดุพลาสติกสีดำนะครับ แล้วก็จะมีตัวครอบ ครอบเสาอากาศมาให้ด้วยนะครับ กระจังด้านหน้านะครับ เป็นสีดำสลับแดงนะครับ แล้วก็จะเป็นสเกิร์ตด้านหน้านะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับผม อ่า เดี๋ยวลองดูภายในนะครับ ภายใน ตัวเริ่มต้นนะครับ ภายในจะเป็นวัสดุเป็นผ้านะครับ ตรงที่จะเปิดประตูตรงนี้นะครับ แล้วก็แล้วก็ในส่วนของเบาะก็จะเป็นผ้าเช่นเดียวกันนะครับผม อ่า แต่โปรนี้วันนี้ดีพิเศษครับพี่ วันนี้ดีพิเศษครับ ก็คือถ้าใครจองภายในเดือนนี้หรือดูคลิปแล้วถูกใจนะครับ คอมเมนต์มาแล้วจบจองกับผมนะครับ ผมแถมฟรีไปเลยเบาะหนังเลือกสีได้นะครับ เฉพาะในคลิปนี้เท่านั้นนะครับ โปรโมชั่นเดือนนี้นะครับ เดือนหกนี้นะครับ ผมแถมฟรีไปเลยนะครับ เบาะหนัง อ่า มาดูตัวสวิตช์ต่างๆนะครับ เป็น อ่า ที ซี เอส นะครับ แล้วรวมไปถึง Start Stop and Auto นะครับ แล้วก็มีตัวนี้ครับ อ่า เปิดฝากระโปรงหน้า เปิดถังน้ำมันนะครับผม ตัวแอร์นะครับ ปรับขึ้นลง ขึ้นลง อ่า ขึ้นลงซ้ายขวาได้นะครับ โอเค ที่จุดที่วางแก้วน้ำนะครับ มีให้ทั้งสองฝั่งนะครับ ฝั่งคนขับและฝั่งคนนั่งนะครับผม ตัวก้านนะครับ อืม อันนี้คือการเปิดไฟเลี้ยวเนาะ เปิดไฟเลี้ยวแล้วก็เปิดไฟหน้านะครับผม พวงมาลัยครับ นี่พวงมาลัยครับ ดีไซน์มาสวยงามครับพี่ อืม เป็นวัสดุเป็นยูริเทนเนาะ นะครับผม แข็งแรงทนทานนะครับ ด้านในคอนโซลครับ จะมีช่องให้หนึ่งช่องตรงนี้นะครับผมวางเอกสารไว้เนาะ ก็จะมีจอให้แล้วนะครับ จอตัวนี้นะสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ได้นะครับ อ่าสำหรับ Android Auto ก็จะต้องเสียบสายจากจุด ยู เอส บี ตรงนี้ เห็นไหมฮะ อ่า จุดเสียบตรงนี้นะครับ แกะเข้ามา ปึ๊บ เปิดตรงนี้ครับ นี่ฮะ อ่า Android Auto นี้เสียบปุ๊บ ขึ้น Google Map เลยนะครับ เปิดเพลงฟังเพลงอะไรได้ครับ ระดับระบบเสียงแบบดีด้วยนะครับผม อ่า ตัวชุดปรับแอร์นะครับ ปรับพัดลมแอร์ ปรับความเย็นนะครับผม ตัวไล่อากาศ สวิตช์ไล่อากาศตัวนี้นะครับ เก๊ะนะครับ แล้วก็ฝั่งคนน่ะ ฝั่งคนข้างคนขับเนาะ มีที่วางแก้วมาให้อีกแล้วนะครับ ตรงตรงกลางนะครับ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ ดาวเท่ากันนะ ดาวเท่ากัน ห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่ากันนะครับ ตัวหัวเกียร์มัน นี่ฮะ อ่า มาถึง ตัวเป็นโหมดขึ้นลงทางลาดชันนะครับ ตัวนี้นะครับ มีประโยชน์นะครับสำหรับรถออโต้เนาะ อ่า ตอนนี้ลายสายกล้องไว้ให้เรียบร้อยนะครับสำหรับแถมให้ลูกค้านะครับ จองมาวันนี้ก็มีกล้องแถมหน้ารถแถมให้เหมือนกันนะครับ พร้อมเมม สามสิบสอง กิกเลยนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นที่เก็บแว่นตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะครับ อ่า เราไปดูด้านหลังกันนะฮะ ด้านหลัง ด้านหลังครับผม วัสดุเช่นเดียวกับประตูหน้านะครับ เป็นผ้านะครับตรงที่เบ้ามือตรงที่มือเปิดนะครับ อ่า นี่ครับ ภายในก็ค่อนข้างที่จะกว้างขวาง นะครับ กว้างขวางเลยทีเดียวเนาะ อ่า แล้วก็เบาะตัวนี้สามารถพับได้อีกต่างหากนะครับ จะมีสายตรงนี้นะครับ ให้ดึงนะครับ ก็สามารถดึงแล้วก็พับขึ้นอย่างนี้ได้เลย เห็นไหมฮะ พับขึ้นนะครับ อืม ตัวนี้ก็ดึงได้นะครับ พับได้เหมือนกัน จะมีสายให้ดึงตรงนี้นะครับ ดึงปุ๊บ แล้วก็งัดลงมาแบบนี้ ก็จะพับได้นะครับ พับลงไปราบข้างในได้เลยนะครับ พอดีมันติดเบาะข้างหลังเนาะ สวยครับตัวนี้สวย ราคาค่าตัวของมันนะครับ ราคารถก็อยู่ที่ เจ็ดแสน หนึ่งหมื่นหกพัน บาทสำหรับเกียร์ธรรมดานะครับ ถ้าเป็นเกียร์ออโต้ก็ อาจจะเป็น เจ็ดแสนห้าหมื่นหกพัน บาทเนาะ นี่ฮะผม อันนี้ ถ้าตัวนี้จะเป็นอัพแบบกุญแจแบบปกติเนาะ กุญแจธรรมดา กุญแจแบบเบ้าไขนะครับ โอเค อ่ะ กันหน่อยนะครับ ก็ผมนะครับเซลเอ็มนะครับ ก็ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ก็ติดต่อผมได้เลยนะครับ หรือถ้าดูคลิปนี้อยู่ขี้เกียจไปดูรายละเอียดด้านล่างก็เดี๋ยวติดต่อเบอร์โทรนี้นะครับ จดได้เลยนะครับ ศูนย์หกสี่ สองสองห้า เก้าเก้าเก้าเจ็ด นะครับ ISUZU เซลเอ็ม นะครับผม เซลเอ็ม อยู่ ผมอยู่ประจำสาขาพระรามสองนะครับผม ท่านไหนสนใจนะครับ ก็ทักมาคุยรายละเอียดกันนะครับ แต่ผมเสนอโปรให้แบบจุๆเลยนะฮะ โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้านะ